มาดูฟุตบอลเจลีกกันนะครับเริ่มต้นด้วยจูบิโลอิวาตะนี้มีลุ้นที่จะเข้าโซนเพย์ออฟเพราะว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันกว่าจะตีเสมอยามากาตะได้2-2 ปรเมศ อาจวิไลไม่มีชื่อก็คงไม่แปลกนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากทีมชาติปกติถ้าไม่ได้เล่นในทีมชาติก็มีบ้างไม่มีบ้างแบบนั้นแหละแต่จูบิโลอิวาตะเมื่อเสมอก็ทำให้มีโอกาสลุ้นนะครับเพราะว่าเวนกาตะเซนไดนะทีมอันดับที่6ดันไปแพ้เวนกาตะเซนไดมี62คะแนนแล้วจูบิโลอิวาตะมี61คะแนนเพราะฉะนั้นวัดกันเกมสุดท้ายนี่แหละแต่อีกทีมหนึ่งก็คือซังงานโทสุที่ตกมาพร้อมคอนซาโดเรซัปโปโรและก็จูบิโลอิวาตะจาก J1 นั้นหมดสิทธิ์แล้วนะครับเพราะว่าไม่ชนะไปเสมอก็เลยทำให้ไม่มีโอกาสเข้าโซนเพย์ออฟถึงแม้เกมสุดท้ายจะชนะก็ตามก็ไม่มีโอกาสนะครับก็กลายเป็นจูบิโลอิวาตะมีโอกาสที่จะเข้าในโซนเพย์ออฟนี้ก็คืออันดับที่3-6นะครับส่วน1กับ2นั้นไปโดยอัตโนมัติซึ่งวีวาเรนนางาซากิชนะแต่มิโตะฮอริฮอคดันไปแพ้ก็เลยทำให้วีวาเรนขึ้นอยู่จ่าฝูงโอกาสสดใสเลยที่จะไป J1 นะครับ แต่ว่าคอนซาโดเรซัปโปโรก็ต้องบอกว่าไปเยือนสโมสรอิมาบาริก็หืดขึ้นคอเหมือนกันในการที่เสมอกัน1-1ให้ดูการจัดตัวนิดนึงที่แอดมินให้ดูเนี่ยเพราะว่าสุภโชคสารชาติเป็นตัวจริงเพิ่งกลับมาจากทีมชาติเหมือนกันใครจะบอกว่าฟิตมันก็ฟิตแต่ไม่เต็มร้อยหรอกที่เขาจับเป็นตัวจริงเนี่ยเพราะว่าครั้งนี้ตามที่แอดมินพูดไว้ไม่มีผิดเลยโค้ชชิงโงะชิบะตะนั้นเอาตัวสำรองลงเป็นส่วนใหญ่เลยกองหลังนี้ก็ใช้ตัวสำรองสมัยเดกิอิวามาสะคืออิเอซมิแล้วให้โชตะนิชิโนะมายืนด้วยก็กองหลังเดิมๆนี่แหละสมัย เดกิอิวามาสะเป็นโค้ชอยู่ตัวจริงก็นั่งสำรองไปก่อนแบ็กซ้ายก็สำรองที่สำคัญก็คือว่าไม่มีชื่อของ โทโมกิทาคามิเนะกัปตันทีมอาจจะบาดเจ็บก็ได้นะครับตรงนี้แอดมินเดาเมื่อไม่มีชื่อเนี่ยทำให้สุภโชคสารชาติที่จริงน่าจะเป็นตัวสำรองมากกว่าขึ้นมาเป็นตัวจริงและก็อยู่ได้ไม่นานโดนเปลี่ยนออกไปเกมของคอนซาโดเรซัปโปโรเมื่อมีตัวสำรองมาเนี่ยมันก็ยังไม่ต่อเนื่องอะไรเท่าไหร่แค่เล่นไปตามเกมเท่านั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยสโมสรฟุตบอลอิมาบารินั้นยิงนำไปก่อนก็มาจากความผิดพลาดของกองหลังเหมือนเดิมนี่แหละเมื่อนำ1-0คอนซาโดเรซัปโปโรก็โหมเกมรุกเข้าใส่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายแล้วสุภโชคสารชาติก็ถูกเปลี่ยนออกไปเอาเรียวตะอาโอกิมาแทนแล้วก็ทำเกมรุกเข้าใส่จนกระทั่งคอนซาโดเรซัปโปโรได้จุดโทษนี่แหละก็คือเป็นจุดเปลี่ยนจากการที่เขาเปลี่ยนมาริโอเซคิโอลงมาแล้วโดนสกัดในกรอบเขตโทษก็เลยได้จุดโทษมาริโอเซคิโอก็ยิงเข้าไปก็ทำให้เสมอ1-1หลังจากนั้นก็พยายามทำเกมรุกแต่มันก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่จนกระทั่งหมดเวลาการแข่งขันก็เลยเสมอกันไป1-1ถามว่าสุภโชคสารชาติเป็นอย่างไรอันดับแรกก็ต้องบอกว่า มีอาการบาดเจ็บด้วยหลังๆนี้ก็เลยโดนเปลี่ยนออกเพราะว่ากำลังวังชานั้นก็วิ่งได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นี่คือในสายตาของแอดมินที่ดูอยู่นะครับว่าสุภโชคสารชาตินั้นยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าเขาก็เดินทางไปทีมชาติแล้วกลับมาเนี่ยเวลาซ้อมมันแค่วันสองวันเท่านั้นเอง เวลาลงเล่นก็เลยได้บอลน้อยไปหน่อยถึงแม้จะพยายามที่จะวิ่งแต่ด้วยพละกำลังยังไม่เต็มที่ก็คงจะเกมหน้าน่ะถึงจะฟิตลงมาใหม่อีกทีกับเกมสุดท้ายที่เจอกับเอฮิเมะ FC ที่สำคัญก็คือว่ามีการปะทะกันทำให้สุภโชคสารชาตินั้นตกลงมาแล้วมีอาการบาดเจ็บน่าจะตรงที่ไหล่หรือลำตัวพวกนี้ก็เรียกแพทย์สนามมาดูปฐมพยาบาลกันจนกระทั่งลงไปเล่นใหม่แล้วสภาพร่างกายก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แอดมินมองแบบนี้นะครับเพราะว่าการวิ่งการเคลื่อนที่นั้นมันจะน้อยกว่าที่สุภโชคสารชาตินั้นฟิตตามปกติก็เลยมองว่าสุภโชคสารชาติไม่ใช่ไม่ฟิตนะครับยังฟิตไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่นักเตะประจำอาจจะขาดหายไปก็เลยจับสุภโชคสารชาติน่าจะเป็นตัวสำรองเอาลงมาเป็นตัวจริงเพราะว่าสุภโชคสารชาตินั้นเป็นตัวหลักอยู่แล้วเดี๋ยวรอดูเกมในบ้านอีกทีที่เจอกับเอฮิเมะ FC น่าจะสู้กันสนุกแน่นอนสุภโชคสารชาติคาดการว่าจะได้เป็นตัวจริงและกำลังวังชามาเนี่ยเชื่อว่าใส่กันเต็มที่อาจจะมีประตูก็ได้แอดมินคาดการคาดเดากันไว้เฉยๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเจลีกใน J2 นั้นก็จบไปแล้วรอเกมสุดท้ายในอาทิตย์หน้าก่อนที่จะปิดฤดูกาลเจลีกก็คือว่าแข่งอาทิตย์หน้าก่อนปิดฤดูกาลเมื่อปิดฤดูกาลทุกทีมก็เตรียมที่จะเข้าฤดูกาลพิเศษกันก็ถือว่ายังพอมีเวลาเตรียมตัวอีกสักนิดนึงนั่นหมายถึงว่ามีการย้ายทีมมีการที่จะเพิ่มนักเตะและก็มีการปรับทีมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนซาโดเรซัปโปโรอย่างที่บอกนะครับจะมีการปรับทีมลดขนาดลงนักเตะต่างๆก็ต้องลดลงแล้วก็มาดูสุภโชคสารชาติว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อจบฤดูกาลแล้วบอลถ้วยอะไรไม่มีต่างๆเคลียร์อะไรต่างๆเรียบร้อยก็กลับมาที่เมืองไทยแล้วรอไปปรีซีซั่นกันอีกทีเพื่อจะแข่งเจลีกในนัดพิเศษแล้วก็ต้องมาดูกันว่า คอนซาโดเรซัปโปโรจะเจอใครบ้างเพราะว่าจะมีการแบ่งกลุ่มกันให้จบประมาณมิถุนายนโดยประมาณนะครับเพื่อจะเข้าฤดูกาลใหม่ที่ปรับมาเป็นแบบสากลในเดือนสิงหาคมปีหน้าเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าสุภโชคสารชาติจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่เพราะว่าก็มีการตีข่าวถึงเรื่องราวต่างๆของนักเตะไทยที่ใครบ้างที่จะพอไปเล่นเจลีกได้แต่ก็ต้องบอกว่าแอดมินไม่ได้มองแบบนั้นว่าใครจะไปแอดมินมองว่ามองทีมก่อนดีกว่าว่า ทีมไหนอยากได้นักเตะไทยที่ เรียกกันว่าไปแล้วไม่ต้องปรับอะไรมากแล้วก็มีความสามารถมีศักยภาพจริงๆมากกว่าที่เราจะบอกว่าคนนั้นได้ไปคนนี้ได้ไปเพราะว่าทีมต่างๆนั้นเขาก็มีแมวมองแล้วก็มีเอเย่นที่เฟ้นหานักเตะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะไทยนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่ต้องการในตลาดเจลีกเหมือนกันแต่ว่าจะต้องมีศักยภาพแล้วจะไม่ได้ไปเฉยๆจะต้องเอาไปฝึกถ้าฝึกได้เมื่อไหร่ก็มีโอกาสเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้จะเอานักเตะไทยไปเนี่ยถ้าจะไปฝึกก็อายุน้อยๆแต่ถ้าเกิดว่าอายุสัก20ขึ้นไป25ไปแบบเนี้ยก็จะต้องเป็นนักเตะที่พร้อมทุกอย่างที่สามารถปรับสภาพแล้วเล่นได้เลยแบบนั้นไม่เหมือนเมื่อก่อนแบบชนาธิปธีราทรธีรศิลป์ไปแล้วสามารถที่จะเล่นได้เลยจะดีหรือไม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีสมัยนี้ไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นจบฤดูกาลจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเจลีกแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงว่านักเตะไทยคนไหนจะได้มีโอกาสไปเจลีกในการที่จะมีเจลีกพิเศษในครั้งนี้จับตาดูกันให้ดีๆนะครับ